สวัสดีค่ะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ ราศีเมษนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยก็เริ่มแต่เดือน2เดือน3ที่5เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ฟ้าทำนายในช่วงเดือนกรกฎาคม 256 นี้นะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายนะคะ ฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอให้ผลการทำนาย แต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของคุณชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ ให้ออกมาได้ตรงและใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานความรักชาวโสด ราศีเมษเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษ เดือนกรกฎาคม 256 ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีเมษ เดือนกรกฎาคม 256 ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ค่ะพลังงานชาวโสดคุณราศีเมษนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้มีพลังงานในรูปแบบใดบ้าง แล้วก็จะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจจะเสน่ห์ดีอีกไหมในเดือนในช่วงนี้เนาะเรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Justice นะคะ คุณได้พลังงาน The Devil นะคะ คุณได้พลังงาน Two of Swords นะคะ เป็นพลังงานที่มีอารมณ์พลังงานชาวโสดหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ พลังงานเนาะเหมือนกับว่าเนี่ย Justice นะ The Devil Two of Swords เหมือนกับตัดสินใจนะ ออกจากความสัมพันธ์ นะ ไปรู้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นมีใครอีกคนนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือสักทีนะคะ ออกจากความ ตัดจบออกจากความสัมพันธ์ที่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงคลุมเครือรักเราสองสามคนอะไรประมาณนี้จะมีชาวโสดหลายๆท่านหลายพลังงาน ถ้าคำรับชมรับฟังเนาะจะมีพลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้เลยเนาะเหมือนกับพอแล้วออกมาเลย แต่ไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบแย่นะคะ คือคุณเหมือนกับตัดสินใจคิดดีแล้ว นะคะ ไม่ได้แบบเป็นพลังงานที่แบบจุกเจ็บหรืออะไรแต่อย่างใดแต่คุณตัดสินใจดีแล้วนะคะจริงคะลองดูสังเกตพลังงานนะคะ ฟ้าก็จะบอกว่านะท่านใดถ้าเข้ามารับชมรับฟังและพลังงานเป็นในรูปแบบนี้ที่ฟ้ากล่าวมาเนาะ ก็ความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะ คุณชาวราศีเมษนะ เพราะพลังงานคุณชาวราศีเมษหลายๆท่านหลายๆพลังงานเนี่ยหัวใจค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์เนี่ยนะในหลาย ๆ ราศีเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่นะคุณชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบลุกไวนะเหมือนกับเยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองได้ดีมากกว่า พลังงานอะเยียวยาหัวจิตหัวใจได้ดีมากกว่าหลายหลายหลายราศีเลย ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะก็คือจิตใจจะแข็งแกร่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดีค่ะถ้าเขาหรือเธอคนนั้นไม่ใช่ไม่ตรงใจ ก็ออกมาจากความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ก็ดีแล้วเนาะความรักที่ดีมีแน่นอนนะคะ คุณชาวราศีเมษนะทีนี้เรามาดูกันว่าในช่วงนี้คุณจะเสน่ห์ดีจะฮอตจะเจอใครที่ใช่ที่ตรงใจอีกไหมเนาะมาดูกันเลย คุณได้พลังงาน Ace of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ หลายๆท่านหลายพลังงานอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ เจอใครสักคนที่เข้ามาแบบเจอกันโดยบังเอิญนะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่า เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานด้านการงานการงานการเงินทุกรูปแบบการบัญชีก็ได้นะคะ แล้วหลาย ๆ ท่านหลายบางท่านบางพลังงานบางเกณฑ์ชะตานะชาวโสดเนี่ยคุณราศีเมษในช่วงนี้นะ นอกจากเจอในบังเอิญแล้วเนี่ยอาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยนะเหมือนกับว่าแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยคุณได้พลังงาน Page of Wands นะคะ ก็เหมือนมีพลังงานที่เหมือนกับว่าเจอกันแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยก็ได้ หรือไปเจอกันในกลุ่มเพื่อนแนะนำให้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะนะแล้วก็ พลังงานเด่นชัดเจนที่จะเข้ามาอ้อยมาจีบมาเจอคุณชาวราศีเมษนะชาวโสดหลาย ๆ ท่านนะในช่วงเดือนกรกฎาคม 256 นี้นะคะ คุณได้พลังงาน Page of Cups เขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูแบบจริงใจนะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือว่าถ้าอายุเท่ากันกับคุณเขาก็จะดูแบบเหมือนอารมณ์แบบละมุนเหมือนเด็กๆ เหมือนดูอ่อนเยาว์เหมือนดูอ่อนเยาว์อ่ะดูเหมือนนิสัยเด็กนิดนึงแต่เป็นคนจริงใจ นะคะ ก็ดูเอานะว่าลักษณะแบบนี้จะเป็นอย่างไรเนาะว่าถูกใจคุณไหมนะคะ อ่ะขอโทษค่ะ ลักษณะที่เด่นชัดเจนนะคะ คุณได้พลัง The Emperor นะคะเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ก็อาจจะ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณอายุมากกว่าคุณนะคะ มีอำนาจมีบารมี มีโก้นิดๆชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณก็ได้เช่นกันนะคะ คนนี้ก็จะครบเลยนะคะ ก็ฟ้าบอกไหมเนาะก็จะมีโก้นิดๆชอบควบคุมความรัก ก็ดูนะคะ คุณชอบแบบนี้ไหมแต่ ฟ้าว่าพลังงานหนุ่มสาวชาวโสดอะไรพลังงานราศีเมษเนาะส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่ชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์มากกว่าที่จะให้ใครเข้ามาควบคุม control จริงไหมนะคะลองสังเกตพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พอมีคนเข้ามาให้เลือกให้ดูเนี่ยคุณก็อาจจะต้องดูก่อนอย่างแน่นอนก็ต้องดูอีกนะคะ ก็ลืมบอกไปว่านอกจากจะเจอในรูปแบบที่ฟ้ากลับมาข้างต้นแล้วก็จะเจอกันในโลกสื่อโซเชียลออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นในโลกสื่อโซเชียลแอปพลิเคชันต่างๆ โลกออนไลน์เนาะก็ขอให้คุณสแกนกรรมให้ดี เพื่อจะได้ที่เราแบบจะได้ไม่นะไปตกหลุมพรางไปเลือกผิดพลาดอะไรอย่างนี้เนาะก็ขอให้มีความสุขขอให้ชาวโสดทุกท่านเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปนะ บุคลิกรูปร่างสีผิวนะคะ ฟ้าก็ดึงเป็น guideline ให้ชาวโสดในช่วงเดือนกรกฎาคม 25 นี้จะมีรูปร่างสีผิวในลักษณะแบบใดเข้ามาอ้อยมาจีบคุณบ้างนะคะ ฟ้าดึงมาให้จากไพ่ทอเรียสนะคะ รูปร่างสีผิวเนาะ อวบค้ำสูงนิดนึงนะอวบค้ำสูงใหญ่นะคะ อวบค้ำนี่นะคะ กลางถึงสันทัดนะคะ ขาวบางสูงนะคะ ก็ดูนะคุณชอบแบบไหนเนาะ ลักษณะ บุคลิกลักษณะนิสัยเพิ่มเติมเราดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot นะคะเรามาดูกันคุณได้พลัง The High Priestess เขาหรือเธอคนนั้นนะก็จะดูแบบว่า แต่งตัวดูดีนะมี sex appeal ต่อเพศตรงข้ามสูง แล้วก็ดึงดูดต่อสายตาคุณเช่นกันนะคะ ดูลึกลับดูน่าค้นหาดูดีนะคะ คุณก็ดูชอบแบบนี้ไหมเนาะ ลักษณะ Knight of Wands เขาหรือเธอคนนั้นก็จะชอบเดินทางทำงานเก่ง นะคะ ก็ชอบท่องเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลุยๆนิดหนึ่งนะ เดินทางบ่อยคนนี้นะ ก็ดูว่าชอบแบบนี้ไหม แล้วก็มีเสน่ห์ต่อแรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงเช่นกันนะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ก็จะแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ชอบทำงานนะคะ ดูจริงใจนะคะ แต่ก็ลุยๆนิดนึงเหมือนกันนะคะ แต่คนนี้ก็จะแบบ ไม่ได้แบบเดินทางบ่อยอะไรเหมือนกับ Knight of Wands นะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบถ้า ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ คือถ้าชอบคุณคบกับคุณเนี่ย เขาก็แบบว่า นานๆจะมีการแบบไป คือเขาเรียกไง ไม่ค่อยได้แบบชอบไปเที่ยวมากนะ คนคนนี้จะชอบเหมือนกับ คำพูดก็เหมือนกับคนบ้างาน ยุ่งกับงาน เก่งเรื่องงานนั่นเอง ก็หางานทำแต่งงาน หางานหาเงินมุ่งแต่งงาน แต่มีเสน่ห์ดีมากๆคนนี้นะ ก็ดูเอาคุณชอบแบบไหน ชอบ คนไปเที่ยวลุยๆ หรือชอบคนที่แบบโฟกัสที่งานที่เงิน <laughs> นะคะ ก็ดูเอาขอให้ชาวโสดคุณชาวโสดราศีเมษทุกท่านทุกพลังงาน เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจแล้วมีความสุขสมหวังนะคะ ค่ะ ก็ ความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมษนะคะ ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนเนาะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 25 นี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์สถานการณ์คุณกันนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณได้พลังงาน Two of Wands นะคะ คุณได้พลังงาน Queen of Cups คุณได้พลังงาน The Hierophant นะคะ เป็นพลังงานที่หลาย ๆ ท่านหลายพลังงานเนาะเหมือนกับว่าอายุต่างกันเนาะ <laughs> แล้วก็อาจจะมีระยะทางนะคะ ถึงไม่ได้มีระยะทางเนี่ย ก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรเนาะก็แชทเชิญวิดีโอคอลคุยกันซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็มีการแอบส่องมองกันส่องกันช่องทางใดก็ส่องกันไปส่องกันมาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีอารมณ์พลังงานเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคู่ของคุณเขาทุกคนนั้นไหมที่บางครั้งเขานอยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเหมือนเพิ่งเริ่มต้นคบกันนะเนาะเดือน2เดือนอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เลยมีอารมณ์น้อยๆแบบว่า อาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะหรือคุณทั้งคู่ก็ได้ไว้ภาษากับกันได้ลองสังเกตพลังงานเนาะจะน้อยๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าแบบอยากเจออยากพบอ่ะเพราะมีพลังงานเหมือนรอคอยมาเจอกันด้วยนะ นะคะ ก็เลยน้อยๆว่า รู้จักกันก็อยากจะเจออยากจะไปเดทไปดินเนอร์ไปเที่ยวด้วยกันอยากกระชับความสัมพันธ์อยากรู้จักกันมากกว่านี้ อยากได้เจอได้พบพูดคุยกันจริง ๆ มากกว่าแชทเชิดอะไรอย่างเงี้ยออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะก็อยากได้เจอกันและหลายท่านหลายคู่หลายพลังงาน ก็เจอกันในโลกออนไลน์ด้วยเนาะ <laughs> จึงทำให้แบบอยากเจอกันตัวจริงๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยยังไม่ได้เจอกันตัวจริงๆเลยนะ ต้องบอกก่อนเป็นพลังงานโดยรวมนะ และหลายท่านหลายๆพลังงานก็มีอารมณ์พลังงานที่เหมือนกับว่า อ่ะ ไม่ว่าคุณจะศาสนาใดก็ตามแต่นะคะเป็นพลังงานรวมฟ้าต้องบอกก่อนนะมีบางท่านบางเกณฑ์ตามบางวันก็ขอพรว่าถ้าคนที่เราคบพูดคุยอยู่เนี่ยถ้าใช่ดีต่อใจเนี่ยก็ขอให้ ได้ไปต่อแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ใช่นะหรือเธอคนนี้ไม่ใช่ก็ขอให้มีอะไรที่ต้องปัดให้ออกไปนะคะเป็นพลังงานที่อาจจะเป็นคู่คุณเขาเธอคนนั้นก็ได้ที่ขอพรแบบนี้แต่ดูจากพลังงานแล้วน่าจะเป็นคู่คุณเขาเธอนั้นนะที่ขอพร <laughs> เพราะโดยทั่วไปคุณชาวราศีเมษไม่อาจจะไม่ได้คิดในเรื่องนี้สัดส่วนใหญ่แต่ก็อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้เพราะเป็นพลังงานไวเวอร์ซักกับกันได้นะคะลองสังเกตพลังงานเนอะนะคะลองดูนะคะก็ ฟ้าสรุปให้ตามพลังงานหน้าไพ่นี้เลยนะคะก็ไม่ได้มีอะไร แย่เลยนะคะข้อติ่งเล็กน้อยทางฝั่งของคู่คุณเขาทุกนั้นเนาะที่เหมือนกับว่ามีน้อยๆอยากเจออยากพบนั่นเองหรือเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ที่มีน้อยๆกันอารมณ์น้อยๆอึมครึมนิดนึงนะคะอยากเจอกันอยากพบพูดคุยกันอยากชัดเจน ไม่ใช่อยากชัดเจนขอโทษค่ะอยากมาเจอกันสานสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์อยากเรียนรู้ทำความรู้จักเพิ่มอยากไปเดทไปเที่ยวไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยจึงมีอารมณ์แบบขมุกขมัวหน่อยนิดหน่อยเองนะคะ ค่ะก็ ลองดูนะคะถ้าเข้ามารับชมรับฟังพลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้ก็นัดเจอกันนะคะไปเที่ยวไปเดทไปดินเนอร์ด้วยกันนะจะได้กระชับความสัมพันธ์เรียนรู้ทำความรู้จักเผื่อว่าถ้าเขาใช่หรือคุณใช่หรือ ดีต่อใจด้วยกันทั้งคู่ก็จะได้ นะสานสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ไปอีกเลเวลนะคะขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกันนะคะ3 4 5 เดือนแล้วนะคะคุณชาวราศีเมษนะในช่วงเดือนกรกฎาคม25 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างลองดูพลังงานของคุณกันนะคะคุณได้พลังงาน Ace of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Nine of Pentacles คุณได้พลังงาน King of Swords นะคะเป็นพลังงานที่นะคะ คือคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะแบบว่าตอนในช่วงนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคม256ของนี้บอกเลยว่านะคุณทั้งคู่อาจจะคุยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะว่าเราจะขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้ชัดเจนไป อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ หลายๆท่านหลายๆคู่หลายพลังงานก็เหมือนกับว่า ดีต่อใจอ่ะนะคุณทั้งคู่คบกันก็ดีต่อใจนะ3 4 5 เดือนก็มีระยะเวลาแล้วเนาะ เหมือนดีต่อใจอะไรก็ พูดอะไรก็ตรงใจถูกจริตไปหมดมีความเข้าอกเข้าใจกัน นะคะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยน่าจะเป็นคุณชาวราศีเมษไหมบางทีก็อาจจะเงียบใส่บ้างอะไรบ้างอาจจะแบบเหมือนดูใจคู่ของคุณหรือเปล่าอันนี้ก็ลองสังเกตพลังงานนะคะนะก็ นะคุณได้พลังงาน Nine of Pentacles คุณทั้งคู่นะคะเป็นพลังงานเดียวกันก็ได้หรือว่าภาษากับกันได้ลองสังเกตพลังงานนะเหมือนอยากได้สถานะคำว่าแฟนแค่ขาดคำสถานะคำว่าแฟนแค่นั้นเองนะคะมีพลังงานหลายพลังงานชาว คุณทั้งคู่เนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 เนี้ยมีโอกาสสูงมากที่คุณจะพูดคุยถึงเรื่องความชัดเจน ความสัมพันธ์ชัดเจน แล้วก็ เราจะเอาอย่างไรนะเราจะทิ้ง choice แล้วเลือกกันไหมนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านหลายพลังงานก็อาจจะมีโอกาสที่จะพูดถึงในเรื่องนี้ และอาจจะตกลงเป็นแฟนกันด้วย มีความชัดเจนกันมากขึ้น แน่นอนเลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ แล้วแต่คู่แล้วแต่พลังงานนะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวม นะคะ สำหรับ บางคู่บางท่านบางเกณฑ์ตาบางงานก็อาจจะพูดถึงความสัมพันธ์แล้วก็ชัดเจนกันมากขึ้น บางท่านก็อาจจะแบบคุยกันแล้วก็แบบเราเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างนี้ก็มี ในช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคม 25 นี้ฟ้าบอกเลยไม่ได้มีปัญหาพลังงานใดที่แย่หรือเป็นข้อติงเลย นะคะ เป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ของคุณทั้งคู่ในเดือนนี้อย่างแน่นอน นะคะฟ้าพูดครั้งบางท่านก็คุยตกลงอยากเป็นแฟนกัน แล้วก็จะได้เป็นแฟน บางท่านก็จะคุยถึงความสัมพันธ์ว่าถ้าดีต่อใจขนาดนี้ไม่แล้วทิ้ง choice แล้วรู้เรื่องกันไหมแล้วก็ชัดเจนชัดเจนกันขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ จะมีอารมณ์พลังงานพูดในลักษณะในรูปแบบนี้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะ มีการเงียบใส่กันบ้างนิดนึงเพื่อเป็นการดูใจก็เถอะ แต่ก็ ตรงใจกันด้วยกันทั้งคู่นะ มี passion ต่อกันสูงมาก นะคะ พลังงานก็ฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยนะคะ ดีค่ะเนาะก็ขอให้คุณนะคะ ทุกคู่ทุกพลังงานนะที่เข้ารับชมรับฟังนะที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วเนี่ยนะก็ขอให้สานสัมพันธ์ระดับแบบเนี้ยไปให้ดีดีต่อใจก็ไปต่อนะคะ ขอให้มีความสมหวังนะในคู่ในความสัมพันธ์นะท่านใดที่จะชัดเจนตกลงเป็นแฟนก็ ดูนะคะ ดูว่าเท่าดีต่อใจยังไงก็คุยกันนะคะ แล้วก็เช็คให้ดีว่าคุณทั้งคู่เนี่ย ต่างคนต่างไม่มีใครอะไรเงี้ยนะก็ ไปต่อเลยเนาะก็คนเรานะคะเขาก็พูดทุกครั้งนะทุกคลิปเลยว่า คนเราเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกเนาะจริงไหมล่ะคะถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ทำดีต่อกันไว้เนาะถ้าหากหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์สมหวังค่ะ ค่ะสำหรับท่านคุณชาวราศีเมษที่คบกันนะคะ 6-7 เดือนจะปีแล้วเนาะสถานะไม่ชัดเจนเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคม 25 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างมาอัปเดตกันนะคะ คุณได้พลัง Ace of Cups นะคะ คุณได้พลัง Queen of Pentacles นะคะ คุณได้พลัง The Sun นะคะ มีพลังงาน Ace of Cups นะ เหมือนกับหลาย ๆ คู่หลายท่านหลาย ๆ พลังงานนะ เหมือนกับว่า ปัญหาต่าง ๆ เนี่ย Ace of Cups เนี่ยที่ผ่านมานะ อะไรที่เป็นปัญหาตึง ๆ นะคะ มีความไม่เข้าใจสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 25 นี้นะ พวกคุณจะปล่อยไปเลยนะ ปล่อยปัญหานั้นไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีคำพูด นะในเดือนนี้ มีคำพูดคำเจรจาที่อยากจะชัดเจนซึ่งกันและกัน หลาย ๆ คู่หลายพลังงานนะคะ มีโอกาสที่จะจับมือตกลงชัดเจนกันมาก ๆ เป็นแฟนกันเลย นะคะเนี่ยคุณได้พลังงาน The Sun นะ หลายๆคู่หลายพลังงานถ้ายังไม่ได้เปิดเผยคู่ในครอบครัวหรือสังคมได้รับรู้ในช่วงเดือนกรกฎาคม25นี้นอกจากที่จับมือตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยก็จะเปิดเผยให้ในครอบครัวของคุณทั้งคู่ได้รับรู้และสังคมได้รับรู้นั่นเองนะคะโอ้โหพลังงานดีๆขอให้เกิดขึ้นกับคุณหลายๆคู่หลายพลังงานนะคะฟ้าก็ไม่ได้หมายถึงทุกคู่เนาะก็ เป็นพลังงานโดยรวมนะถ้าคู่ท่านใดที่ฉันยังไม่ได้ชัดเจนก็ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งนะคะคุณแล้วก็วาสนาซึ่งกันและกันว่าเมื่อถึงเวลาบรรจบพวกคุณจะเหมือนพลังงาน The Sun ที่ฟ้าทำนายให้นี่เลยแต่ฟ้าเชื่อว่าหลายคู่หลายพลังงานนะคะคุณจูนกันติดนะบุญวาสนานำส่งแล้วเนี่ยหลายๆคู่หลายพลังงานดวงชาวราศีเมษที่คบกัน 6-7 เดือน 7 ปีแล้วสถานะไม่ชัดเจน คุณมีโอกาสที่จะจับมือตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันในเดือนกรกฎาคม25นี้ชัดเจนกันมากๆอย่างแน่นอนนะคะก็จะมีหลายๆพลังงานชาว เมษเนาะที่อาจจะต้องแบบ ก็ดีแหละแต่ก็ยังต้องดูอีกสักนิดนึงอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนั้นเป็นพลังงานส่วนน้อยฟ้าให้ส่วนประมาณแค่ 20% 80% โอกาสชัดเจนจับมือกันนะฟ้าต้องบอกก่อนเนาะ เพราะว่าฟ้าจะเป็นคนที่ทำนายดวงชะตาไม่ได้บอกว่าโอ้โห อย่างถ้าเขาบอกว่าอุ๊ยจะดีปังนู่นนี่นั่นแต่ฟ้าจะอ่านภาพรวมนะเพราะว่าอย่างตัวฟ้าเองเนาะ บางคนเขาบอกเจอคู่แต่ฟ้าเอ๊ะทำไมเรายังไม่เจออะไรประมาณนี้แสดงว่า ราศีเนี่ยนะแล้วแต่คนแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งนี่เรื่องจริง นะคะจริงแล้วต้องสังเกตพลังงานถูกไหมบางทีทำนายมาอ้าวทำไมฉันยังไม่ใช่ยังไม่เจอเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยบุญกรรมวาสนาไม่เท่ากันนะบางทีเราเจ้ากรรมนายเวรเราอาจจะยังไม่ได้เปิดจึงทำให้เรายังไม่สมหวังสักทีนะคะฟ้าเชื่อในเรื่องนี้ด้วยนะคะนะก็ความเชื่อของฟ้าก็ใช้วิจารณญาณนะคะรับชมรับฟังเนาะก็ฟ้าก็พูดตามนี้เลยนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นเขาคิดและรู้สึกยังไงกับตัวคุณชาวราศีเมษนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม256นี้เนาะ ได้พลังงาน The Strength นะคะเขามองว่าคุณชาวราศีเมษเนี่ยนะโอ้เก่งมีเสน่ห์แรงดูดตัวเขาสูงมากนะดูมีอำนาจมีบารมีเขาสูงมากแล้วก็ชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์เขาก็ยอมให้คุณควบคุมด้วยนะคะจริงไหมล่ะลองสังเกตพลังงานนะคุณชาวราศีเมษนะคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคู่ของคุณเขาคิดแบบนั้นนะ เนี่ย เขาได้พลัง The Star เขาก็อยากจะชัดเจนและสมหวังกับความรักครั้งนี้เนาะเนี่ย ได้พลังงาน Wheel of Fortune หลายๆท่านหลายพลังงานอยู่ไกลกันนะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่าง ไกลกันอะบางท่านก็ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะจะถูกคลี่คลายในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะและทุกอย่างเนี่ย นะเขาก็เหมือนว่าคู่ของคุณเขานั้นเขาก็คิดว่าเหมือนจักรวาลเหวี่ยงคุณและเขาให้มาเจอกันนะคะหวานมากเขาก็อยากจะชัดเจนกับคุณมากจริงๆคุณทั้งคู่ใจตรงกันค่ะ ฟ้าบอกเลย 80% หลายคู่หลายพลังงาน บุญธรรมกรรมส่งบุญวาสนาถึง จะได้ตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันมากๆเลยนะคะบางท่านก็จะอาจจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันด้วย เพราะว่ามีพลังงาน The Sun นั่นเองนะคะ ขอให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณทุกคู่ทุกพลังงานเลยนะคะ ขอให้สมหวังนะคะ เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วก็หรอกจริงไว้แหละค่ะนะ ค่ะสำหรับท่านนะคะ ชาวราศีเมษนะ ท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 256 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างฟ้าพูดทุกครั้งว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้ว ขอให้ดีขึ้นไปนะคะเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานชีวิตคู่ในครอบครัวของคุณกันนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะคุณได้พลังงาน Five of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน The Empress นะคะ คุณได้พลังงาน Three of Wands นะคะ คุณได้พลังงาน The Moon นะคะ คุณได้พลังงาน Four of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่นะคะบอกเลยว่า <laughs> จะดูอึมครึมในเรื่องของความรู้สึกนึกคิด เพราะหลายคู่หลายพลังงานต้องบอกก่อนในคู่ในครอบครัวเนาะ เหมือนรอคอยมาเจอกัน เพราะว่าบางท่านเนี่ยนะก็ อาจจะต้องมีเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยที่ต้องไปทำนะคะ ไป ทำงานคนละที่คนละจังหวัดคนละอำเภอหรือคนเนี่ยนะต่างถิ่นต่าง แดนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ อาทิตย์หนึ่งเจอกัน15วันหรือเป็นเดือนก็เจอกันเนี่ยจึงทำให้บางครั้งเนี่ยมีความอึมครึม นะคะมี คำพูดนะ บางครั้งสื่อสารกันอะแชทคุยกันนะวิดีโอคอลกับคู่ในครอบครัวบางครั้งไม่ค่อยเข้าใจ นะคะมีความวิตกกังวลระแวงซึ่งกันและกันทำให้มีอารมณ์เหมือนกับ อึมครึมอะกลางค่ำคืนนอนไม่หลับเครียดมีอารมณ์แบบเบื่อเบื่อไม่ได้ดังจิตดังใจนะอารมณ์พลังงานจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ นะบางทีอาจจะมีแบบคำพูดที่แบบนะผิดหูพูดซ้ายไปขวามีความไม่เข้าใจมีโก้ใส่กันนะเถียงกันเนี่ยนะอาจจะด้วยระยะทางเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเนาะในคู่ในครอบครัวนานๆจะกลับมาเจอกันทีจึงทำให้มีปัญหา นะคะถึงกระนั้นบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าไปทำงานต่างไกลกันหรือก็ตามแต่ว่าในส่วนเวลาที่ทั้งวันจะได้เจอกันเนี่ยมันก็ต้องแบบ ไม่ค่อยได้คุยกันไงนะอาจจะยุ่งเรื่องงานเรื่องอะไรจึงทำให้มีอารมณ์แบบเบื่อๆไม่ได้ดังจิตดังใจนะมีความกังวลระแวงแล้วก็กลางค่ำคืนเครียดนอนไม่หลับนะคะแต่ถึงกระนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะคุณได้งาน The Empress และ Three of Wands นะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคุณทั้งคู่เนี่ยพลังงานที่เป็นอึมครึมแบบนี้ นะคะจะถูกคลี่คลายไปในที่สุดพวกคุณจะรอคอยมาเจอกันและได้พบพูดคุยกันเคลียร์ถึงปัญหาทุกอย่าง ในเดือนกรกฎาคม 256 นี้นะคะและหลายๆท่านหลายๆพลังงานนะคะถ้าคุณพร้อมแล้วและรอคอยข่าวๆเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตรคุณมีโอกาสสูงมากนะคะที่คุณจะได้รับข่าวๆตั้งครรภ์มีบุตรนั้นในช่วงนี้ด้วยนะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า นะคุณทั้งคู่นี่ก็แบบ ถ้าเป็นคู่ของคุณก็ได้นะที่แบบถ้ามีอารมณ์อึมครึมเนี่ยก็ดูว่าเป็นอย่างไรเป็นไว้พลังงานไวเวอร์ซ่ากลับกันได้ว่า คุณลองดูซิว่าเป็นคู่ของคุณไหมนะคุณชาวราศีเมษเนอะหรือว่า เป็นตัวคุณเองนะคะแต่ดูพลังงานแล้วน่าจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้นะมีความไม่เข้าใจอึมครึม นะคะปัญหาทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไปในที่สุดนะคะฟ้าก็จะสรุปให้ตามหน้าไพ่นี้เลยนะคะก็ ที่ข้อที่ติงมาเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะคะถ้าหากว่าท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะพลังงานจะเป็นใกล้เคียงในรูปแบบนี้ฟ้าก็ทำนายไพ่ในทุกครั้งเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้เนาะ ก็ถ้าหากว่ามีข้อติงเล็กน้อยนะคะ ก็อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะคำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดในเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณได้เอากลับไปปรับใช้และแก้ไขนะคะถ้ามันจะเกิดอุ๊ยเอาเราปรับอารมณ์เลยดีกว่า คู่เราอย่างนี้แล้วก็คุยใจเย็นเคลียร์นะพอใช่เลยมาฟังช่องนี้แล้วใช่ใกล้เคียงจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเวียนหัวเพราะว่าการที่เรามีชีวิตคู่ครอบครัวแล้วมีปัญหาเนี่ยนะบางทีเรื่องอื่นเข้ามายุ่งเหยิงเนี่ยก็จะหาหนทางไม่ออกจริงไหมคะแต่ถ้าชีวิตคู่ครอบครัวดีนะคะไม่อึมครึมกัน ปัญหาเล็กน้อยเข้ามาเราก็แก้ไขได้ปัญหาเล็กใหญ่เราก็แก้ไขได้จริงไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีคู่ครอบครัวชีวิตคู่ครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ นะค่อยๆนะพูดคุยเคลียร์รักษาสมดุลพลังงานดีๆในคู่ในครอบครัวนะคะเพื่อจะได้มีความโชคดีทุกๆด้านเลยในคู่ในครอบครัวจริงไหมนะคะถ้าพลังงานอึมครึมอย่างที่ฟ้าบอกอะไรก็ นะไม่ work ไปจะทุกเรื่องแน่นอนเนาะพลังงานดีๆก็ย่อมดีอยู่แล้วจริงไหมล่ะคะขอให้คุณทั้งคู่ในคู่ในครอบครัวในช่วงเดือน กรกฎาคม 256 นี้นะท่านใดต้องปรับสมดุลพลังงานก็ปรับเนาะนะก็ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ
ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกพลังงานทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะและฟ้าต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องฟ้ามาโดยตลอดแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ด้วยขอบพระคุณมากเลย นะคะก็ท่านใดที่ต้องปรับอารมณ์พลังงานความรู้สึกนึกคิดก็ปรับนะคะการปรับสมดุลพลังงานเป็นสิ่งที่ดีนะคะท่านใดที่ไม่รู้ก็ลองไปรับชม รับฟังวิทยากรเก่งๆในช่อง YouTube หลายๆท่านให้ถูกจริตกับคุณนะคะหรือท่านใดไม่ชอบฟังก็ไปดูหนังฟังเพลงให้เพลินกับชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะเพื่อที่เราจะได้มีพลังงานดีๆ นะคะมีพลังงานภายในดีสู่ภายนอกดีเราก็จะเมื่อปัญหาใดๆเข้ามาเราจะแก้ปัญหาออกนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายก็จะดีด้วยช่วงนี้ก็อากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายทั้งภายในสู่ภายนอกดีก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามา จริงมาละค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ